ก็หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ออกหน้าเป็นคนกลางในการลงนามสันติภาพที่มาเลเซียระหว่างไทยกัมพูชาเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับทางทำเนียบขาวเนี่ยก็ได้เขียนถึงกัมพูชาไว้แบบนี้ครับว่า ประธานาธิบดีทรัมป์และนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาได้พบกันเป็นครั้งแรกในระดับผู้นำซึ่งถือเป็นการพบปะระดับสูงระหว่างสหรัฐและกัมพูชานับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเข้ารับตำแหน่ง อิงตามความพยายามอย่างขันแข็งของกัมพูชาในการสร้างสันติภาพและความมั่นคงทางสหรัฐจะยกเลิกมาตรการห้ามขายอาวุธให้กัมพูชา และทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะเริ่มต้นการฝึกทหารร่วมกันแบบทวิภาคีที่เรียกว่าอังกอร์เซนติเนลอีกครั้งซึ่งครั้งล่าสุดจัดขึ้นในปี 2017 และนอกจากนี้สหรัฐจะเพิ่มจำนวนที่นั่งสำหรับเจ้าหน้าที่กัมพูชาในโรงเรียนนายร้อยของสหรัฐเช่น West Point Air Force Academy และสถาบันอื่นๆด้วย ทั้งสองประเทศยังตกลงที่จะขยายความร่วมมือในการปราบปรามองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติรวมถึงผู้ค้ายาเสพติดและศูนย์หลอกลวงออนไลน์ซึ่งเป็นองค์กรอาชญากรรมที่ฉ้อโกงประชาชนอเมริกันผู้เปราะบางมากกว่าหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปี และทางทำเนียบขาวนะครับก็ได้เขียนถึงไทยด้วยเช่นกันนะครับว่าประธานาธิบดีทรัมป์ได้รับคำมั่นสัญญาจากประเทศไทยที่จะขยายความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศและเพิ่มความมั่นคงให้กับห่วงโซ่อุปทานของเราประเทศไทยและสหรัฐจะเสริมความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของสหรัฐและไทยเพื่อสนับสนุนการสืบสวนร่วมเกี่ยวกับอาชญากรรมไซเบอร์และการเงินที่เกี่ยวข้องกับศูนย์หลอกลวงต่างๆประธานาธิบดีทรัมป์และนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจที่จะช่วยรับประกันและกระจายแหล่งแร่สำคัญส่งเสริมความร่วมมือระหว่างบริษัทสหรัฐและไทยและเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับห่วงโซ่อุปทานระดับโลกโดยความพยายามเหล่านี้จะช่วยลดผลกระทบเชิงลบจากพฤติกรรมต่อต้านการแข่งขันและค้าขายไม่เป็นธรรมเช่นการขายสินค้าต่ำกว่าราคาตลาดการให้เงินอุดหนุนสูงหรือมาตรฐานต่ำผ่านมาตรการต่างๆเช่นการกำหนดราคาขั้นต่ำเป็นต้น ย้อนไปก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับทางสื่อในแคนโบเดียเดลี่ก็ได้เขียนแบบนี้ครับว่าฮุนมาเน็ตยืนยันว่ากัมพูชาและสหรัฐอเมริกาได้ขยายความร่วมมือทวิภาคีให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในหลายด้านสำคัญหลังจากที่ทั้งสองประเทศได้ลงนามในข้อตกลงการค้าพิเศษ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเขียนบน Facebook ของตัวเองเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนว่าในการพบปะกับไมเคิลจอร์จเดอะซอมเบร ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐฝ่ายกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทั้งสองฝ่ายได้หารือถึงการเสริมสร้างและขยายความร่วมมือระหว่างกัมพูชาและสหรัฐให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกว่าเดิม เขากล่าวว่าการหารือครั้งนี้มุ่งเน้นไปที่ภาคส่วนสำคัญได้แก่การค้าการลงทุนการป้องกันประเทศการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติรวมถึงการติดตามการดำเนินการตามถ้อยแถลงร่วมกัวลาลัมเปอร์ระหว่างกัมพูชาและไทย ฮุนมาเน็ตระบุเพิ่มเติมว่าเขาได้ยืนยันต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐถึงความมุ่งมั่นที่แท้จริงและจริงใจของกัมพูชาในการปฏิบัติตามถ้อยแถลงร่วมกัวลาลัมเปอร์เพื่อสร้างสันติภาพและเสถียรภาพระหว่างกัมพูชาและไทยพร้อมทั้งเปลี่ยนพื้นที่ชายแดนให้กลายเป็นเขตแห่งสันติภาพและการพัฒนา กระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศของกัมพูชาก็ได้ออกแถลงข่าวเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนเช่นกันโดยระบุว่าในการพบปะระหว่างปรักสุคนรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชากับผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศไมเคิลจอร์จเดอซอมเบรทั้งสองฝ่ายได้หารือถึงการกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีผ่านการขยายความร่วมมือในด้านต่างๆตามที่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตกล่าวไว้ ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกหน้าเป็นคนกลางเพื่อช่วยไกล่เกลี่ยในเรื่องของการหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชาในกรณีชายแดนและได้เสนอให้ทั้งสองประเทศปรับภาษีศุลกากรตอบโต้กันอยู่ที่ 19% โดยกัมพูชายังตกลงยกเว้นภาษีเป็นศูนย์สำหรับสินค้าจากสหรัฐในหมวดเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมด้วย รัฐบาลกัมพูชายังได้ออกมาสนับสนุนให้โดนัลด์ทรัมป์เข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพและให้คำมั่นว่าจะซื้อเครื่องบินโดยสาร Boeing 737 MAX 8 จำนวน 10 ลำราคาลำละระหว่าง 120 ถึง 130 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทันทีหลังจากข้อตกลงดังกล่าวทำเนียบขาวได้ออกแถลงการว่าสหรัฐจะยกเลิกมาตรการห้ามขายอาวุธให้กับกัมพูชาพร้อมเพิ่มจำนวนที่นั่งให้กับนักเรียนนายร้อยกัมพูชาในโรงเรียนทหารของสหรัฐเช่น West Point Air Force Academy และสถาบันอื่นด้วยรวมถึงจะรื้อฟื้นการฝึกซ้อมทางทหารร่วมที่เรียกว่าอังกอร์เซนติเนลระหว่างสองประเทศอีกครั้ง ทำเนียบขาวยังระบุเพิ่มเติมว่าทั้งสองประเทศได้ตกลงที่จะขยายความร่วมมือในด้านการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติรวมถึงการค้ายาเสพติดและการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตอีกด้วย แล้วคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นไงบ้างกับเรื่องนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ
ฉลองครบรอบ 5 ปีท็อปนิว
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ member card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้าท็อปนิวส่วนลด 10% ทัวร์กับท็อปนิวลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%